ได้เวลาชมสวนนะคะ อันนี้ประตูบ้าน แล้วก็จะมีน้ำพุสวยๆ เสียงน้ำไหล อันนี้ก็จะเป็น <coughs> หนวดฤาษีค่ะ สวนเราก็จะร่มรื่นเป็นวันเดียวที่ได้นั่งอยู่บ้านในวันเสาร์ แล้วก็จะมีน้ำพุอีกหนึ่ง <coughs> ไหลลงมาค่ะ ก็ได้ยินเสียงน้ำชื่นใจในมุมของบ้านนะคะ นี่คือสวน โอ้ วันนี้ได้นั่งชมสวนค่ะ เดี๋ยวเย็นๆถ้าอากาศดีๆก็จะ ถ้าดูแลต้นไม้ นี่ค่ะ สวนสวย แดดเดือนธันวา มัน มันเศร้าๆเนาะ ก็มีชิงช้าเก๋ๆ แต่นั่งไม่ได้นะคะ ตอนนี้แดดร้อน ค่ะ เราก็จะเจอมุม อันนี้จะเป็นห้องนั่งทำงานและชมสวนไปด้วย นี่ค่ะ อ๋อ ข้างใน อ่า หันมาดูทางนี้ อ่า ต้นมะเฟืองหวาน และเราก็จะมีน้ำพุเล็กๆ ทำงานไปก็ชมน้ำพุกันนากินรีนะคะ ยังไม่ได้ขัดเลยค่ะ รู้สึกขี้ไคลขึ้นเยอะ อันนี้สวนน้อยๆ ตามทางเดิน เพราะสวนนี้เราก็จะตรงไปที่ครัวหลังบ้าน นี่ค่ะ เราทำครัวหลังบ้านนะคะ ทำกับข้าว ก็วันนี้ได้อยู่บ้านค่ะ เพราะว่าไม่สบาย ป่วย ชมสวนในรอบหนึ่งปี เพิ่งจะได้ชมสวนในวันหยุดค่ะ